บทที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ ฉันจะรินเอง หลังจากที่เฉินโกจือพูดจบเขาก็รีบพูดกับเฉินหญิงเซี่ย หญิงเซี่ยมานี่แล้วรินเหล้าสักแก้วให้บอสทุยหน่อย เฉินหญิงเซี่ยตกใจมากจนร่างกายของเธอสั่น ซูอีฉีจับมือของเธอและรู้สึกว่ามือของเธอสั่นอย่างรุนแรง สาวน้อยเธอควบคุมตัวเองไม่ได้ให้ฉันจัดการเอง ซูอีฉีเริ่มลุกขึ้นแล้วหยิบเหล้าบนโต๊ะแล้วเดินไป เมื่อเฉินโกจือเห็นสิ่งนี้มุมปากของเขาก็ยกขึ้นเขามั่นใจในการเดาของเขามากยิ่งขึ้น ซูอีฉีเทเหล้าอย่างมืออาชีพ ถ้าเธอไม่ใช่บาร์เทนเดอร์จะหมายความว่าอย่างไรได้อีก หลังจากที่บอสทุยเห็นซูอีฉีเขาก็หรี่ตาลงและมองซูอีฉีอย่างตัณหาจากนั้นจึงหยิบแก้วเหล้าขึ้นมา โกจือผู้หญิงสวยคนนี้คือใคร บอสทุยถามเฉินโกจือ โอ้เธอเป็นแฟนของลูกพี่ลูกน้องของภรรยาฉัน เฉินโกจือพูดอย่างเร่งรีบ เขาไม่กล้าพูดว่าซูอีฉีเป็นบาร์เทนเดอร์ท้ายที่สุดแล้วระดับผู้จัดการใหญ่อย่างบอสทุยก็ไม่ชอบผู้หญิงแบบนั้นมันจะไม่โรแมนติก และเขาชอบผู้หญิงประเภทนี้แหละ งานของบอสทุยอยู่ที่ไหน ซูอีฉีถามขณะรินเหล้าให้เขา บอสทุยเป็นผู้จัดการใหญ่ของซูกรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำในหงเฉิงแต่เขาประจำอยู่ที่นี่นานแล้ว ก่อนที่บอสทุยจะพูดอะไรเฉินโกจือก็แนะนำเขาอย่างภาคภูมิใจ ซูอีฉียกมุมปากขึ้นแล้วยิ้มอย่างเย็นชา เธอรู้มานานแล้วว่าสถานที่แห่งนี้ได้รับการพัฒนาโดยครอบครัวของเธอ ดังนั้นเธอจึงจงใจถามเพื่อดูว่าผู้ชายคนนี้มาจากบริษัทของเธอเองหรือเปล่า แล้วคุณชื่ออะไรเหรอครับ บอสทุยมองไปที่ซูอีฉีแล้วถาม ฉันชื่อซูอีฉี ซูอีฉีพูดด้วยรอยยิ้ม ซูอีฉี บอสทุยขมวดคิ้วเล็กน้อยชื่อนี้ฟังดูคุ้นๆแต่เขาก็รีบผ่อนคลายและพูดว่าเป็นชื่อที่ดีจริงๆชื่อเดียวกับคุณหนูใหญ่ของเรา แต่ฉันก็ไม่ได้เคยเห็นเธออย่างจริงจังสักที สมัยนี้คนชื่อเดียวกันและนามสกุลเหมือนกันเยอะมาก ต่างคนต่างใช้ชีวิตคนละแบบบางคนก็เป็นหญิงสาวจากตระกูลที่ร่ำรวย เฉินโกจือยิ้มพูด บอสทุยรับแก้วเหล้าจากซูอีฉีและดื่มหมดในอึกเดียว จากนั้นเขาก็หยิบแก้วต่อไปแล้วพูดว่า คนสวยรินเหล้าอีกทีสิฉันรู้สึกยินดีที่ได้ดื่มขออีกแก้วเถอะ แต่คราวนี้ใบหน้าของซูอีฉีเปลี่ยนเป็นเย็นชาและเธอก็โยนมันไปที่บอสทุยโดยตรง บอสทุยกรีดร้องและกระโดดขึ้นอย่างเร่งรีบ เฉินโกจือรีบเช็ดเสื้อผ้าของเขาจากนั้นจ้องมองไปที่ซูอีฉีและพูดว่าคุณกำลังมองหาความตายคุณกล้าดียังไงถึงทำเช่นนี้ สาวน้อยฉันคิดว่าคุณคงไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วล่ะ บอสทุยจ้องมองไปที่ซูอีฉี ฉันคิดว่าคุณคงเป็นคนที่ไม่อยากอยู่ซะมากกว่า ฉันขอให้คุณมาดูแลการพัฒนาและบริหารบริษัท แต่คุณกลับทำตัวแบบนี้ฉันคิดว่าคุณทำงานของคุณเสร็จแล้ว ซูอีฉีพูดแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วกดไปที่ซูเหวินจง คุณ คุณหมายถึงอะไร บอสทุยตกตะลึงและถามซูอีฉี ไม่มีความหมายอื่นใดคุณเอาเงินของครอบครัวฉันไปแต่ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ ฉันจะให้พ่อของฉันไล่คุณออก ซูอีฉีพูดอย่างเย็นชา คุณ คุณเป็นคุณหนูคนโตเหรอ ดวงตาของบอสทุยเผยให้เห็นความกลัวทันที เฉินโกจือก็ประหลาดใจเช่นกันแต่แล้วเขาก็ปลอบอีกฝ่าย บอสทุยไม่ต้องกลัวเธอไม่ใช่คุณหนูคนโตของตระกูลซู แน่นอนเฉินผิงเป็นอดีตนักโทษที่เพิ่งพ้นโทษออกมา ผู้หญิงคนนี้หากเธอเป็นลูกสาวคนโตของตระกูลซูจะอยู่กับอดีตนักโทษได้อย่างไร เธอคงได้ยินคุณบอกว่าเธอชื่อเดียวกับคุณหนูของตระกูลซู เธอก็เลยแกล้งคุณ เมื่อบอสทุยได้ยินสิ่งนี้เขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วมองดูซูอีฉีอย่างเย็นชา สาวน้อยถ้าคุณมีความสามารถก็ลองโทรออกจริงๆ ถ้าทำได้วันนี้อย่าไล่ฉันออกฉันจะปล่อยให้คุณรับใช้ฉันอย่างดีสักสองสามคืน บอสทุยไม่ต้องกังวลฉันจะจัดการเรื่องนี้เองเธอหนีไม่พ้นหรอก เฉินโกจือรีบตอบรับเขา เฉินหญิงเซี่ยตกใจกลัวอยู่ข้างหลังเธอแม้ว่าเธอจะรู้ว่าซูอีฉีมีสถานะอยู่บ้าง แต่เธอก็ไม่กล้าที่จะเชื่อมโยงซูอีฉีกับผู้หญิงคนโตของตระกูลซู อย่างไรก็ตามด้วยสถานะของเธอเธอจะมาชอบเฉินผิงได้ยังไง บทที่ สี่ร้อยหกสิบห้า พี่เฉินผิง เฉินหญิงเซี่ยคว้าแขนของเฉินผิงอย่างประหม่า เฉินผิงยิ้มเล็กน้อย ไม่ต้องกังวลเพราะพี่สะใภ้ของเธอเป็นคุณหนูของตระกูลซูจริงๆ เมื่อเฉินหญิงเซี่ยได้ยินสิ่งนี้ เธอก็ตกตะลึง ในเวลานี้ซูอีฉีได้เชื่อมต่อสายอีกฝ่ายแล้ว เธอจึงพูดโดยตรง พ่อคะคุณได้จัดให้คนที่ชื่อชุยจัดการการพัฒนาในเมืองอันเหอหรือเปล่าคะ พ่อไม่รู้ลุงหลิวของแกเป็นคนจัดเตรียมทั้งหมด เกิดอะไรขึ้นเหรอ ซูเหวินจงถามด้วยสีหน้าสับสน ในช่วงเวลานี้ซูเหวินจงไม่ค่อยได้บริหารจัดการกิจการของบริษัทและมุ่งเน้นไปที่การรักษาสุขภาพของเขา ถ้าไม่ใช่เพราะเฉินผิงครั้งที่แล้วเขาคงเสียชีวิตไปแล้ว ไม่มีอะไรมากหนูจะโทรหาลุงหลิวก่อน ซูอีฉีวางสาย ในเวลานี้ใบหน้าของบอสทุยดูน่าเกลียดราวกับคนเหม็นตดไปแล้ว เพราะเจ้านายของเขาชื่อหลิวจริงๆ เฉินโกจือเห็นว่าบอสทุยมีสีหน้าไม่ดีดังนั้นเขาจึงรีบปลอบโยน บอสทุยไม่ต้องกลัวฉันคิดว่าสาวน้อยคนนี้สามารถแสดงได้ดี แต่ผู้จัดการทุยไม่ได้สนใจเฉินโกจือแต่จ้องมองที่ซูอีฉีด้วยเหงื่อเย็นบนหน้าผากของเขา ซูอีฉีกดหมายเลขใหม่และในไม่ช้าก็มีเสียงอันไพเราะดังมาจากอีกฝั่ง หลานสาวทำไมหนูถึงโทรหาลุงหลิวของคุณได้ล่ะ ลุงหลิวคนนี้เป็นทหารผ่านศึกที่อยู่กับซูเหวินจงมาเป็นเวลานานและยังเป็นหนึ่งในคนที่ซูเหวินจงไว้วางใจมากที่สุด ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่ไว้วางใจบริษัทให้อีกฝ่ายดูแล แต่เมื่อบอสทุยได้ยินเสียงมาจากโทรศัพท์ขาของเขาก็อ่อนแรงและล้มลง เฮ้เฮ้บอสทุยคุณเป็นอะไรหรือเปล่า เฉินโกจือที่อยู่ด้านข้างไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจึงรีบช่วยบอสทุยและพูด บอสทุยตัวสั่นจนพูดไม่ออก ลุงหลิวคุณได้จัดให้ผู้ชายชื่อทุยเข้ามาดูแลเมืองอันเหอ หรือเปล่าคะ ซูอีฉีถามลุงหลิว ใช่มีอะไรหรือเปล่า ลุงหลิวพูด ไล่เขาออกให้หนูผู้ชายคนนี้รังแกหนูบังคับให้หนูรินเหล้าให้เขาและอยากให้หนูไปนอนกับเขาด้วย ซูอีฉีพูดด้วยความโกรธ อะไรนะ ผู้ชายคนนี้กล้าให้คุณหนูรินเหล้าให้เขาเลยหรือ มันยังต้องการให้คุณหนูนอนกับเขาอีก มันช่างระยำเกินไปแล้ว รอประเดี๋ยวฉันจะจัดการเขาเอง ลุงหลิววางสายแล้วโทรหาบอสทุย ในไม่ช้าโทรศัพท์ของบอสทุยก็ดังขึ้นเมื่อเห็นโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น มือของบอสทุยก็สั่นและเขาก็ไม่กล้ารับ ในเวลานี้ดูเหมือนว่าเฉินโกจือจะค้นพบบางสิ่งบางอย่าง และมองไปที่ซูอีฉีด้วยความประหลาดใจ ในที่สุดบอสทุยก็รับสายอย่างสั่นสะท้าน ชุยทูจือแกกล้าที่จะให้ผู้หญิงคนโตรินเหล้าให้แกและนอนกับแกเชียวหรือ แกช่างมีความสามารถจริงๆ ทันทีที่เชื่อมต่อสายเสียงคำรามของลุงหลิวก็ดังขึ้น ละหลิว คุณหลิวฉัน ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นคุณหนู นาทีนี้บอสทุยกำลังจะร้องไห้แล้ว หยุดพูดบ้าๆซะแกถูกไล่ออกพรุ่งนี้ฉันจะส่งคนมาแทนแกกลับมารับโทษแล้วดูว่าฉันจะไม่หักขาแก หลังจากที่ลุงหลิวพูดจบเขาก็วางสายไป คุณหลิวคุณหลิว จากนั้นบอสทุยก็อยากจะพูดหมื่นคำขอโทษ แต่อีกฝั่งกลับบอกว่าสายไม่ว่าง ซูอีฉีมองบอสทุยด้วยรอยยิ้มครึ่งครึ่งแต่พูดว่าทำไมคุณยังอยากให้ฉันไปด้วยอยู่หรือเปล่า ตุบ จู่ๆบอสทุยก็คุกเข่าลงต่อหน้าซูอีฉี คุณหนูฉันสมควรตายฉันผิดไปแล้วโปรดยกโทษให้ฉันด้วยฉันผิด โธ่ไอ้สารเลวฉันจะไว้ชีวิตคุณได้ยังไง ซูอีฉีถุยน้ำลายอย่างหนัก จู่ๆบอสทุยก็ล้มลงกับพื้นใบหน้าของเขาซีดเผือด เมื่อคนที่ดื่มด้วยกันเห็นสิ่งนี้ พวกเขาก็วิ่งหนีไปทีละคนและเฉินโกจือก็ซ่อนตัวไปไกลๆด้วย ซูอีฉีหันหลังกลับและเดินออกไป เมื่อเธอเดินผ่านเฉินหญิงเซี่ย เธอก็ยิ้มเบาๆแล้วพูดว่าหญิงเซี่ยไปกันเถอะ บทที่ สี่ร้อยหกสิบหก ในเวลานี้ดวงตาของเฉินหญิงเซี่ยยังคงเปิดกว้างมองซูอีฉีด้วยความไม่เชื่อ คุณซู เฉินโกจือก็รีบตามไปด้วย แต่ซูอีฉีเพิกเฉยต่อเขาจากนั้นเฉินโกจือก็คว้าแขนของเฉินผิงโดยตรง ลูกพี่ลูกน้องฉันเข้าใจผิดจริงๆเมื่อกี้นี้เราเป็นญาติกันแล้วนายจะทนดูญาติของตัวเองต้องทนทุกข์ทรมานได้อย่างไร หรือว่านายจะให้ฉันจัดการกับผู้ชายที่ชื่อชุยไหมล่ะ เพียงนายพูดมาคำเดียวฉันจะตัดหัวเขาทันที ความพยายามของเฉินโกจือทำให้บอสชุยที่เป็นอัมพาตอยู่บนพื้นเป็นลมเพราะความโกรธ เฉินผิงแค่มองไปที่เฉินโกจืออย่างไม่ชอบใจและไม่สนใจเขา และเดินตรงกลับไปที่ห้องส่วนตัวห้องที่สองทันที เฉินโกจือก็ไม่ได้สนใจบอสชุยเช่นกันและตามหลังอย่างใกล้ชิด หลังจากเข้าไปในห้องส่วนตัวแล้ว เฉินโกจือก็รีบดึงเก้าอี้ออกมา ลูกพี่ลูกน้องเชิญนั่ง เมื่อเห็นเฉินโกจือสุภาพกับเฉินผิงมาก ทั้งน้ารองเฉินผิงและถังหงอิงก็รู้สึกแปลกมาก หลังจากที่เฉินผิงนั่งลงเขาก็พูดกับเฉินโกจืออย่างเย็นชา เฉินโกจือนายบังคับน้องสาวของฉันให้แต่งงานด้วยนายจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร เฉินโกจือตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็หัวเราะกลบเกลื่อนแล้วพูดว่า ลูกพี่ลูกน้องนายกำลังพูดถึงเรื่องอะไรฉันกับหญิงเซี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างอิสระและฉันไม่ได้บังคับเธอเลยสักนิด หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้วงานแต่งงานของนายกับหญิงเซี่ยถูกยกเลิกแล้วหญิงเซี่ยจะไม่แต่งงานกับนาย เฉินผิงพูดอย่างเย็นชา ลูกพี่ลูกน้องนี่ นายไม่เต็มใจเหรอ เฉินผิงขมวดคิ้ว เฉินโกจือกัดฟันเหลือบมองที่เฉินหญิงเซี่ยและพยักหน้าในที่สุด เอาละงานแต่งงานถูกยกเลิกเราจะไม่แต่งงานกัน หลังจากพูดอย่างนั้นเฉินโกจือก็หันหลังกลับและอยากจะออกไป ฉันปล่อยนายไปแล้วเหรอ เฉินผิงถาม ยังต้องการอะไรอีก ใบหน้าของเฉินโกจือดูมืดมนขึ้นเล็กน้อยในเวลานี้ หากฉันหักมือข้างใดข้างหนึ่งของนาย ฉันจะไม่ติดตามเอาความเรื่องนี้อีกต่อไป เฉินผิงพูดอย่างใจเย็น เมื่อเฉินโกจือได้ยินสิ่งนี้เขาก็โกรธทันที เฉินผิงแกอย่าไปไกลเกินไป เฉินผิงลืมมันซะลืมมันซะในเมื่อเขาสัญญาว่าจะไม่แต่งงาน ก็ไม่ต้องกังวล เมื่อน้ารองของเฉินผิงได้ยินสิ่งนี้ เธอก็รีบโน้มน้าวใจเฉินผิง พี่เฉินผิงลืมไปเถอะไม่ต้องแต่งงานฉันก็พอใจแล้วล่ะ เฉินหญิงเซี่ยชักชวนเฉินผิงด้วย สุดท้ายแล้วถ้าเฉินโกจือฟิวขาด เขาจะทำทุกอย่าง เธอไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ หลังจากที่เฉินผิงพูดจบเขามองไปที่เฉินโกจือแล้วพูดว่า ฉันมาไกลเกินไปแล้วนายจะทำอะไรได้บ้างถ้าตัดมือข้างหนึ่งสิ่งนี้ยังคงสามารถช่วยชีวิตนายได้ แต่ถ้าไม่ชีวิตของนายจะหายไป ทันใดนั้นเฉินโกจือก็ตบโต๊ะ เฉินผิงแกแม่งคิดว่าเพียงเพราะแกมีแฟนรวยแกก็สามารถทำกร่างได้แล้วเหรอ นี่คือเมืองอันเหอและฉันสามารถทำอะไรก็ได้เพียงแค่โทรศัพท์แกรู้ไหมแม้ว่าแกจะตายโดยไม่มีที่ฝังศพตระกูลซูจะทำอะไรกับฉันได้บ้าง ฉันเป็นสมาชิกของท่านเสือจากหงเฉิง และฉันเชื่อว่าแกคงเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนใช่ไหม ทำไมจะไม่เคยได้ยินเขาเป็นราชาใต้ดินของหงเฉิงไม่ใช่หรือ เฉินผิงพยักหน้า แกก็ค่อนข้างมีความรู้ใช้ได้นี่หว่า ดังนั้นอย่ากดดันฉันมากเกินไปไม่อย่างนั้นจะไม่มีใครปกป้องแกได้ เฉินโกจือพูดด้วยรอยยิ้มแบบไม่สบอารมณ์ ฉันไม่ต้องการการปกป้องจากใครทั้งนั้น ฉันสามารถป้องกันตัวเองได้ด้วยตัวเอง ทิ้งมือข้างหนึ่งไว้แล้วไสหัวไปซะ ไม่เช่นนั้นฉันมิอาจช่วยชีวิตแกได้ เฉินผิงพูดอย่างใจเย็น เชี่ยเอ้ย ให้ตายเถอะแม่งทำตัวมาดเข้มบีบบังคับฉันนักเหรอ เฉินโกจือสาปแช่งด้วยความโกรธ หยิบขวดเหล้าขึ้นมาแล้วขว้างไปที่เฉินผิง แต่ก่อนที่เขาจะได้ดำเนินการเฉินผิงก็เอื้อมมือออกไปคว้าขวดแล้วฟาดหัวเฉินโกจืออย่างแรง จู่ๆศีรษะของเฉินโกจือก็เลือดออกอย่างล้นหลามและเขาก็กรีดร้องและนั่งลงบนพื้น สิ่งนี้ทำให้ทุกคนตกใจแต่ตราบใดที่ซูอีฉียิ้มก็ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเลย แกรอฉันก่อนเดี๋ยวกูมา เฉินโกจือคำรามหยิบโทรศัพท์ออกมาและเริ่มโทรหาใครบางคน ถ้านายโทรหาใครสักคนได้ฉันก็จะโทรหาด้วยนายไม่ใช่รู้จักหลินเทียนหูอยู่หรอกหรือ ฉันจะถามเขาว่าเขารู้จักนายหรือไม่ เฉินผิงพูดพร้อมหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา